ที่ออกมาจากหั
ติ๊กตอกติ๊กตอกให้เดาว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้ก็ อยู่ที่ร้าน ไหนดีนะ แถวจรัญนะครับ นี่ ได้โตหน้าเวทีนะครับผม นี่เดี๋ยวแพนให้ดูปึ๊บ
ไม่รู้คนนั้นจะเชื่อไหม
นี
แต่ว่าฉันนั้นเชื่อหมดใจ
่ด้านหลังเป็นไงบ้าง โอ้สวยมากนะครับข้างหลัง เป็นรัฐสภานะครับผม
อยากที่จะรู้ ว่าวันนี้คุณรอพบใคร
อากาศดีมากนะครับที่ร้านก็ นี่ด้านใน
ส่งชีวิตฉัน วันนี้พบรักแล้วรู้ไหม
อันนี้ก็ที่ร้าน เอิกเกริกนะครับผมตรงใกล้ๆกับโรงพยาบาลยันฮีนะครับผมบรรยากาศดีมากก็หน้าหนาวนี่เดี๋ยวแพนให้ดู
สัญญาจะไม่รบกวนให้คุณลำบากใจ แต่ ถ้าไม่ได้มองฉันคงจะทนไม่ไหว
ไฮไลท์อยู่ตรงนู้นเนาะ
ชอบเธอบอกรักคงจบครั้งที่ได้สบสายตา
ไฮไลท์อยู่ตรงนู้นแต่ว่าความสุขอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
คุณรู้ไหม